ไปนะครับ บทนี้ก็จะเป็นบทเสริมละกันนะ ก็คือจะเป็นทรายหยาบและคอนกรีตหยาบนะครับ จริงๆก็ง่ายๆนะ <laughs> ใช้คำสั่งพื้นฐานเลยนะคำสั่งสี่เหลี่ยมหรือคำสั่งลายก็ได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราเขียนไปแล้วเนาะเราก็ใช้ตัวมันเองนี่แหละเป็นต้นแบบนะครับ ผมก็ทำการหงายท้องมันนะ หงายท้องมาแบบนี้นะครับหงายท้องมันก่อน แล้วก็เริ่มจากตัวไหนก่อน ตัวนี้ก่อนกันก็ได้นะครับ ผมก็เอาคำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ rectangle เขียนเลยครับ เอาตัวมันเป็นเกณฑ์เลย คอนกรีตหยาบ 5 cm ปึ๊บ คลิกรัวๆ คลิกขวา make group แล้วก็คลิกขวา move to tag มีแท็กของคอนกรีตหยาบหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีก็ new tag แล้วก็ st lean คอนกรีตหยาบแล้วใส่ material สีอะไรนะครับ ก็อยู่ใน asphalt concrete ผมเอาเบอร์นี้แล้วกัน เทปึ๊บ ตัวไหนใช้ด้วยกันได้บ้างครับ ก็ move ไป แต่ว่าเดี๋ยวค่อย move ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างทรายหยาบอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูแบบก่อน ผมกด top แล้วก็ย้อนกลับไปดูแบบ 5 เซน 5 เซนเนาะ ส่วนใหญ่จะ 5 เซน 5 เซนหมดเลยนะครับ หงายท้องต่อครับ คือที่จับหงายท้องเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาซ่อน layer นะ แล้วก็จับหงายท้องนะครับ แล้วก็เอาเป็นแบบ ต่อไปก็เป็นทรายนะครับ R สี่เหลี่ยมนะครับ คลิก คลิก 5 เซน พุทพู 5 cm enter นะครับ คลิกรัวๆ คลิกขวา make group เหมือนเดิม ปึ๊บ move to tag มีแท็กของทรายหรือยังครับ ถ้าไม่มีก็ new tag Sand ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ก็ด้านขวาตรง Material นะ ผมก็จะหา ทรายเนาะ มันน่าจะอยู่ตรง แถวกราว เอาเมาส์ไปจ่อดูครับ ซอย wood chip ซอย ผมเอาอันนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ตรงไหนที่มันใช้ด้วยกันได้นะ ผมก็จะทำการ select ด้วยกัน ก็คือกด Ctrl ค้าง คลิก คลิก เพราะมันเป็นกรุ๊ปแล้วอะ เราก็ move ได้ ก็ move เลยครับ เอาตัวนี้เป็นเกณฑ์ กด Ctrl ตัวไหนใช้ด้วยกันได้ก็ move ไปนะครับ ตัวไหนใช้ไม่ได้ก็ ทำใหม่ครับ หรือถ้ามันเป็นทรงเดียวกันนะ ก็ Copy มาก็ได้ครับ Copy มา ปึ๊บ แล้วก็ทำการ Edit คลิกเข้าไปในกลุ่มนะ กดที่ Face แล้วก็กด Push Pull ดึงออกมา คลิกฝั่งนี้ Push Pull ดึงออกมา แบบนี้ก็ได้นะครับ คือผมจะไม่แนะนำให้ใช้สเกลนะ เหตุผลเพราะว่าถ้าเราสเกลแล้วอ่ะ ตัว shape มันจะ ratio มันจะเปลี่ยน ถ้าเป็นพวกเนี้ยไม่เท่าไหร่ ถ้าเป็นเหล็กเสริมหรือว่าเหล็กอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะมีผล มันจะเสีย shape เลย คือผมแนะนำว่าอย่าสเกลนะครับ อันนี้ที่ผมทำนะ ผมจะไม่สเกล ถ้าเราสเกลมันก็ไม่มีอะไรครับ เนี่ย ความหมายก็คือตัวนี้ครับ ตัวภาพ ตัว texture อะไรต่างๆ มันจะ เสียสมดุลไปนะครับ เพราะมันโดนยืด โอเค Copy ไปอีกครับ Copy ไป ปึ๊บ เข้าไปในกลุ่ม ดับเบิลคลิก ปึ๊บ ปึ๊บ คลิกที่ face 1ครั้ง push pull ออกมาครับ คลิกที่ face push pull ออก เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ ตรงไหนใช้ด้วยกันได้ก็ Copy ไปเลย ตัวนี้ ผม move ไป กด Ctrl ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการ Copy ปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมทำการ Copy ทั้งชุดไปเลย Move Control 1 ครั้ง มา Snap ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ ดับเบิลคลิก Push Pull กด Space Bar Clear Mouse คลิกข้างนอก 1 ครั้งออก ดับเบิลคลิกในเข้ากรุ๊ป Push Pull ดึงออกมา นี่ Move ครับ ปึ๊บ Copy ไป ปึ้ง เนี่ยครับ มันก็จะทำได้ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำการ Copy ชุดนี้ไป Ctrl 1 ครั้ง มา Snap ตรงนี้นะครับ ผมเข้าไปใกล้ๆ เดี๋ยวมันคลิก กด Push Pull ครับ ลากออกมา ปึ๊บ ลากออกมา ปึ๊บ เดี๋ยวมาคลิก ลากออกมาครับ ลากออกมา เห็นไหมครับ ก็จะเหลือแต่ตรงนี้ก็ copy ไปครับ Ctrl 1 ครั้ง Copy มา Snap ตรงนี้ ปึ๊บ มาคลิก ไป Snap ตรงนี้ ปึ๊บ ครับ ทีนี้ก็จะเหลือแต่ชุดที่เป็นเข็มทรงสามเหลี่ยมแล้วก็ทรงเจ็ดเหลี่ยมปึ๊บ เรียบร้อยครับ พวกนี้ง่ายครับ ก็ออกคำสั่งลายครับ แล้วก็ดราฟตามครับ ปึ๊บ พอมันปุ๊บแบบนี้มันจะเกิดเฟสขึ้นมาครับ พุทพู 5 cm enter ครับ คลิกรัวๆ คลิกขวา make group ปึ๊บ <coughs> เราจะย้ายเข้าไปอยู่ในคอนกรีตหยาบเนาะ คลิกขวา move to track มันมีคอนกรีตหยาบอยู่แล้วนะครับ ก็ย้ายไปเลย st lean ปึ๊บ แล้วก็เทสีครับ B ตอนนี้มันยังเป็นซอยนะครับ เราดูดก็ได้ ดูดตัวนี้มากด alternate หรือว่าตัวนี้ก็ได้นะครับ จิ้มตรงนี้มาเท ตัวลีนกับตัวคอนกรีตหยาบ ใครอยากจะทำใหญ่กว่าก็ได้นะครับ ก็กระเถิบออกมาอีกฝั่งละ 10 เซน 20 เซน แล้วแต่นะครับ ต่อไปผมจะมาทำอีกอันหนึ่งปึ๊บ 5 cm enter นะครับ คลิกรัวๆ คลิกขวา make group อันนี้ move to track sand ครับ กด B แต่ตรงนี้มันยังเป็นคอนกรีตเนาะ เราก็มาดูดตรงนี้ครับ alternate ค้าง หรือว่าตัวนี้ก็ได้นะครับ alternate ค้าง จิ้มครับ A ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดนี้ จะทำการ move แล้วก็ control เพื่อการ copy ครับ มาลงตรงนี้ นี่ ก็เหลือแค่2ฐานครับ นี่ผมทำเร็วๆเลยนะครับ จริงๆมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะ แต่ว่ามันต้องเป็นการ copy face ออกมา เดี๋ยวจะงงกัน 5 cm enter นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยววิธีที่เร็วกว่านี้นะครับ วิธีที่2แล้วกัน นี่เป็นวิธีแรกนะครับ ก็คือรับตามนั่นแหละ คลิก 3 ครั้ง make group แล้วก็ move to track ผมจะย้ายไปที่ sand ดูดสีทรายมาเทนะครับ ต่อไปอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นวิธีการ copy face นะครับ ผมก็ต้องเข้าไปในกลุ่มก่อน เข้าไปในกลุ่ม แล้วก็คลิกที่ face นะครับ เข้าไปในกลุ่มแล้วก็คลิกให้มันได้ทั้ง face ทั้ง edge แบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่ edit copy นะครับ หรือว่าจะ Ctrl C ก็ได้นะครับ edit copy ออกจากกลุ่มครับ แล้วก็ edit ใช้คำว่า Paste in place นะครับ ปึ๊บ ก็คือ face มันจะมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมครับ ก็ไปอีก 5 cm enter นะครับ X ปุ๊บ แบบนี้นะครับ คลิกขวา clean ไหมครับ ได้เหมือนกัน ถ้าผมยกขึ้นปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรนะครับ Edit Paste in Place อีกทีนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ย้ายมันขึ้นมาข้างบน คือมันจะอยู่ที่เดิมจากที่เรา Copy นะครับ 5 cm Make group Move to tag แทน แล้วก็เทสี โดด จิ้ม ได้ 2 วิธีนะครับ เดี๋ยวอันนี้วิธีที่ 2 ทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง คลิกเข้าไปในกลุ่ม คลิกให้เจอ Face และ Edge แบบนี้นะครับ Ctrl C หรือจะ Edit Copy ก็ได้นะครับ แล้วก็ออกจากกลุ่ม ก็ Edit Paste in Place คลิกปุ๊บ มาเลยนะครับ 5 cm enter ครับ คลิก 3 ครั้ง 1 2 3 คลิกขวา make group ก็ move to track ตอนนี้มันเป็น lean เนาะ เทสีเหมือนเดิมครับ ผมดูดตัวนี้มาเท ถ้าเรา paste in place นะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเรา copy ตรงนี้มา ถ้าเรา copy ใหม่ เข้าไปในกลุ่ม คลิกให้มันเป็น แรงเงาทั้งเส้นขอบแล้วก็ตัวมันนะครับ ก็คือ ดับเบิลคลิกเท่านั้นนะครับ คลิก 2 ที จึ๊บจึ๊บ ถ้า 3 ทีมันจะ ทั้งชิ้นงานไม่ใช่นะครับ เข้าไปในกลุ่มก่อน คลิก 1 2 นะครับ แล้วก็ คลิกตัวนี้ 2 ที 1 2 แบบนี้ครับ edit copy จากกลุ่มครับ edit paste in place ปึ๊บ 5 cm คลิก 3 ครั้ง คลิก 3 ครั้งเพื่อที่จะเลือกทั้งชิ้นงานนะครับ แล้วก็คลิกขวา make group เรียบร้อยครับ move to track ตัวนี้เป็น sand ดูดสี A ปรับ top view ได้เลย เนี่ยครับ เราก็จะได้นะครับ คอนกรีตหยาบทรายหยาบ ครับ ลองแคปภาพมาส่งนะครับ เป็นการบ้านนะครับ ว่าเราได้ทำ ทรายหยาบคอนกรีตหยาบไปด้วยนะครับ ซูมมาใกล้ๆก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็แคปภาพมานะครับ